สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำนะคะ กับเราสองคนค่ะ พบกันในวันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ กับคุณนิชนันท์แจ่มดวง และดิฉันกุลธิดาชวนกุลค่ะ วันนี้มีประเด็นข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างมาติดตามใน Headline News ค่ะ อาจารย์สุกรีเอาปี๊บคลุมหัวเดินประท้วงนายแพทย์รัชตะอีกครั้ง จนสภามหาวิทยาลัยมหิดลมีมติให้นายแพทย์รัชตะเลือก ระหว่างเป็นอธิการบดีหรือรัฐมนตรี
แกนนำนปชเข้าพบว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันพรุ่งนี้เพื่อสอบถามถึงคดีชายชุดดำและความคืบหน้าคดีสลายการชุมนุมตั้งแต่ปี ห้าสาม
อืมก็ยังคงเป็นประเด็นนะสำหรับเรื่องของการควบสองตำแหน่ง
นะ ค่ะ
คนเราจะสามารถมีหมวกหลายๆใบได้หรือไม่นะ
อืม
แต่ว่าในฐานะที่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีทางอาจารย์เนี่ยนะคะควรที่จะทำอำนาจเต็ม เดิมทีเนี่ยเรามีพรบนะอย่างของมหิดลเนี่ยเขาจะให้ทางอาจารย์เนี่ยทำงานเต็มเวลา แต่ปรากฏว่าพอมานั่งควบอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือตำแหน่งรัฐมนตรี
อืม ค่ะ
เวลาในการทำงานเนี่ยมันก็หายไปทางด้านของอาจารย์สุกรีเขาก็เลยอยากจะออกมาเรียกร้องให้สังคมเนี่ยนะคะเห็นถึงประเด็นนี้
คือพรบของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยได้มีการระบุเอาไว้ว่ามหาวิทยาลัยนั้นจะต้องไม่ถูกครอบงำภายใต้การเมืองนะคะก็คือต้องเป็นใช่ใช่นี่คือประเด็นหลักเพราะฉะนั้นแล้วการที่อธิการบดีไปนั่งในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งการเมือง
อืม ด้วยใช่ไหม อืม อืม
จึงมีความคาบเกี่ยวกันว่าจะขัดแย้งกับพรบของมหาวิทยาลัยหรือไม่
ค่ะ
รวมไปถึงค่ะกรณีที่การควบสองตำแหน่งทำให้ทำงานเต็มเวลาทั้งสองตำแหน่งเนี่ยเป็นไปไม่ได้
อืม
ทีนี้จะดูว่าในมหาวิทยาลัยมหิดลเองเขาแยกนะว่าในส่วนของความภาคภูมิใจเนี่ยก็มีที่อธิการบดีได้ไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยก็ภูมิใจอยู่แต่ก็ต้องคำนึงถึงในเรื่องของการทำงานในตรงนี้ซึ่งมาย้อนดูนะคะจริงๆแล้วในสภามหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยไม่ได้มีแต่นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินแต่เพียงคนเดียวนะคะที่เข้าไปทำงานในรัฐบาลมีท่านอื่นด้วยนะคะที่เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะเช่นไม่ว่าจะเป็นคุณยงยุทธยุทธวงศ์ก็ไปเป็นรองนายก
รัฐมนตรี อืม อืม อืม
อีกหนึ่งอีกหนึ่งท่านนะคือคุณกฤษณพงศ์กีรติกรก็ไปเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
แต่สองท่านนี้ค่ะก็ได้ลาออกจากการเป็น สมาชิกสภามหาวิทยาลัยของมหิดลเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยไปเลย
อืมแต่ต่างจากทางนายแพทย์รัชตะรัชตะนาวิน
อ่าอันนี้ก็มีความแตกต่าง ค่ะ
ซึ่งทางอาจารย์สุกรีค่ะก็เลยได้มีการจุดประกายในประเด็นนี้ขึ้นมานะคะนำมาซึ่งสภามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะก็เลยเตรียมที่จะนำเรื่องนี้เนี่ยเข้าสู่สภาแล้วนะคะ
อืม
ก็ต้องดูกันว่าจะสามารถนำไปสู่กระบวนการถอดถอนอย่างไรได้หรือไม่เพราะเห็นมีข่าวแว่วๆมาเหมือนกันนะว่าทางตัวนายกสภามหาวิทยาลัยมหิดลเองเนี่ยก็อาจจะได้ไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี
ค่ะ อืมนะคะก็ต้องติดตามประเด็นนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้แล้วนะคะที่ทางด้านของแกนนำนปชค่ะได้มีการขอเข้าพบนะคะว่าที่ผบตรนะคะนั่นก็คือทางด้านของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนั่นเองในกรณีชายชุดดำแต่ว่าล่าสุดก็ได้มีการโปรดเกล้า
อืม
นะคะในการแต่งตั้งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยเป็นผบตรเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะคะวันที่หนึ่งตุลาคมนั่นเอง
ค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่การออกมาอีกหนึ่งครั้งนะคะเป็นการประท้วงของทางอาจารย์สุกรีครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะซึ่งก็ส่งผลให้ทางสภามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะมีมติให้ทางนายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินนะคะเลือกระหว่างการเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลกับการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งหลังจากที่คณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ค่ะใช้ปิ๊บคลุมหัวเป็นครั้งที่สองเพื่อคัดค้านการควบสองตำแหน่งค่ะ อาจารย์สุกรีเจริญสุขคณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็ได้ใช้ปิ๊บคลุมศีรษะอีกครั้งหนึ่งค่ะระหว่างเดินจากวิทยาลัยไปร่วมประชุมสภามหาวิทยาลัยมหิดลเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์นะคะเนื่องจากไม่เห็นด้วยที่ทางนายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยไม่ลาออกจากตำแหน่งอธิการบดีซึ่งทางประชาคมสาธารณสุขบางส่วนค่ะก็มาให้กำลังใจนะคะพร้อมกับแต่งชุดดำแล้วก็ถือป้ายข้อความเรียกร้องให้ทางนายแพทย์รัชตะคำนึงถึงจริยธรรมแล้วก็ความเหมาะสมมากกว่ากฎหมายและเสรีภาพทางวิชาการ อาจารย์สุกรีต้องการให้สภามหาวิทยาลัยค่ะพิจารณาถอดถอนอธิการบดีออกจากตำแหน่งซึ่งที่ผ่านมาก็ได้เรียกร้องไปยังนายกสภามหาวิทยาลัยนะคะว่าให้ตักเตือนแล้วก็ห้ามปรามแล้วเพราะว่าอาจทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเสียหายเช่นถ้าหากมีการพิจารณางบประมาณที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยหรือโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยก็อาจจะถูกมองว่ามีการเมืองเข้ามาแทรกแซงส่วนทางนายแพทย์วิจารณ์พานิชค่ะ ประธานสภามหาวิทยาลัยมหิดลระบุว่าสภามหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมีมติให้ทางนายแพทย์รัชตะใช้ดุลพินิจเลือกดำรงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งระหว่างอธิการบดีมหาวิทยาลัยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยนายแพทย์รัชตะมีเวลาตัดสินใจถึงวันที่ แปด ตุลาคมเพื่อเสนอการตัดสินใจเข้าสู่ที่ประชุมของสภามหาวิทยาลัยมหิดลในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ ค่ะซึ่งประเด็นเรื่องของว่าเอ๊ะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณพิจารณาอะไรต่างๆหรือเปล่าแล้วมันก็อาจจะกลายเป็นข้อครหาเนี่ยทางด้านของอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์นะคะก็ตั้งข้อสังเกตในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันบอกว่าเนี่ยเห็นมีการพิจารณางบประมาณในส่วนของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเพิ่มไปอีก
นี่แหละ
หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทเนี่ยตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับการที่นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินนั้นนั่งดำรงตำแหน่งในรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยหรือไม่นะคะ
อืมรวมไปถึงนะคะหลายๆคนก็อาจจะมีการวิเคราะห์วิจารณ์เหมือนกันบอกว่าก็เกรงเหมือนกันถ้าหากว่านายแพทย์รัชตะเนี่ยจะเลือกที่จะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี ในรัฐบาลชุดนี้ก็จะกระทบไปอีกหลายๆคนที่ดำรงตำแหน่งควบอยู่ด้วยหรือไม่แต่ก็อาจจะง่ายกว่านะคะถ้าเกิดว่านายแพทย์รัชตะเลือกที่จะลาออกจากการเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองค่ะต้องบอกว่ากรณีที่อาจารย์สุกรีเนี่ยนำปิ๊บมาคลุมหัวนี่ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วนะคะวันแรกก็คือวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาประเด็นหลักค่ะที่อาจารย์สุกรีออกมาแสดงเชิงสัญลักษณ์ก็คือในเรื่องของสามัญสำนึกนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสามัญสำนึกของคนที่เป็นครูสามัญสำนึกของคนที่เป็นหมอนั่นเองค่ะซึ่งอาจารย์ก็ถามว่าออกจากบ้านเนี่ยจะใช้สามัญสำนึกอะไรใส่เข้ามาในหัวของตัวเองในการก้าวออกไปเพื่อทำงานในวันนั้นๆซึ่งในเรื่องนี้นะคะเรามีรายงานค่ะจากผู้สื่อข่าว Peace News ค่ะคุณอาทิตย์กไลเงินค่ะ
อาจารย์สุกีเจริญสุขคณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนำปี๊บมาคลุมหัวอีกครั้งระหว่างเดินจากอาคารวิทยาลัยดุริยางค์ไปยังอาคารสำนักงานอธิการบดีเพื่อร่วมประชุมสภามหาวิทยาลัยมหิดลในวันพุธนี้หลังจากอาจารย์สุกีก็ใช้ปี๊บคลุมหัวมาแล้วเมื่อวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาเพื่อแสดงการคัดค้านและไม่เห็นด้วยที่นายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกตำแหน่ง ครูสอนดนตรีผู้นี้ออกเดินทางในช่วงเที่ยงจากตึกที่ทำงานประจำพร้อมด้วยบุคลากรของคณะดุริยางคศิลป์ที่ร่วมแต่งชุดดำและถือป้ายข้อความคัดค้านนายแพทย์รัชตะ ขณะที่อาจารย์เอกชัยชัยยานุวัฒน์คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามที่ใส่เสื้อสกรีนรูปถ่ายอาจารย์สุกีมีปี๊บคลุมหัวก็มาร่วมเดินทางให้กำลังใจอาจารย์สุกีด้วย อาจารย์สุกีชี้แจงว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ไม่มีความขัดแย้งใดๆแต่เป็นเรื่องของสามัญสำนึกส่วนบุคคลและความรู้สึกอันสูงส่งของคนในสังคมที่ควรจะรักษาไว้แต่ถ้าคนเป็นครูและหมอไม่มีสามัญสำนึกในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็ไม่รู้จะพึ่งใครได้เพราะมหาวิทยาลัยควรเป็นพื้นที่ที่มีเสรีภาพทางความคิดมีเสรีภาพทางวิชาการที่ปราศจากการเมือง ส่วนการเลือกเดินในวันประชุมสภามหาวิทยาลัยนั้นเพราะสภามหาวิทยาลัยถือเป็นองค์กรสูงสุดเป็นผู้สรรหาอธิการบดีและเป็นผู้ที่จะตัดสินได้ว่านายแพทย์รัชตะมีความเหมาะสมที่จะเป็นอธิการบดีอยู่หรือไม่
มหาวิทยาลัยควรเป็นพื้นที่ที่อยู่ในโลกอนาคตเป็นโลกสมมุติ เป็นโลกทดลอง ที่จะทดลองสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่มหาลัย ทุกมหาลัยอ่ะเป็นพื้นที่ที่ควรจะสงวนรักษาไว้ ทุกมหาลัยจึงเขียนว่า ครูบาอาจารย์ผู้บริหารไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวการเมืองห้ามยุ่งเกี่ยวการเมือง
ขณะที่อาจารย์เอกชัยเห็นว่าถึงแม้รัฐธรรมนูญจะไม่มีข้อห้ามสั่งให้อธิการบดีเข้ารับดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่เมื่อดูตามความเหมาะสมและตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหิดลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สามสิบสี่ ที่กำหนดให้อธิการบดีเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยในกิจการทั้งปวงแล้วคงไม่เหมาะสมหากนายแพทย์รัชตะทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและอธิการบดีในเวลาพร้อมกันเพราะอาจจะไม่สามารถตอบคำถามกับสังคมได้ว่าทำหน้าที่ในฐานะตำแหน่งใด
ตามกฎหมายของมหิดลพรบมหิดลมาตรา สามสิบสี่ เขียนไว้ว่าอธิการบดีเป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยมหิดล
ครับผม
นะครับทั้งปวงนี่คือกฎหมายที่เขียนไว้เลยว่าอธิการคือผู้แทนของมหาวิทยาลัยดังนั้นเมื่ออธิการเข้าไปประชุมครม.ถามว่าท่านประชุมในฐานะอะไร ท่านประชุมในฐานะอธิการบดีหรือไม่
ครับ
เมื่อมีการเสนองบประมาณว่าโครงการสามสิบบาทจะให้กับโรงพยาบาลรามากับโรงพยาบาลศิริราชเท่าใด ถ้าท่านได้มากขึ้น เป็นเพราะท่านเป็นอธิการหรือเป็นเพราะเป็นรัฐมนตรีเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เป็น ความ ผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับที่ไม่ควรจะเกิด
ครับ
เพราะทั้งสองตำแหน่งนั้นมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีเท่ากัน
ขณะที่คณะของอาจารย์สุกรีมาถึงบริเวณชั้นล่างของอาคารสำนักงานอธิการบดีมีนักเรียนมัธยมปีที่ สี่ถึงหก จากโรงเรียนเตรียมอุดมดนตรีของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ร่วมกันขับร้องและบรรเลงเพลงเทิดพระนามมหิดลบทเพลงประจำมหาวิทยาลัยเพื่อให้กำลังใจอาจารย์สุกี บทเพลงเทิดพระนามมหิดลมีความหมายสอดคล้องกับความเห็นของอาจารย์สุกีและอาจารย์เอกชัยว่ามหาวิทยาลัยมหิดลเป็นมหาวิทยาลัยของพระราชบิดามีปณิธานว่าเป็นปัญญาของแผ่นดินและเป็นมหาวิทยาลัยเพียงแห่งเดียวที่มีพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหิดลมาตราเจ็ดที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระนามาภิไธยของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกตั้งเป็นชื่อของมหาวิทยาลัย ดังนั้นนายแพทย์รัชตะควรยึดมั่นในแนวทางที่ต้องสร้างประโยชน์ต่อสังคมเป็นส่วนรวมจึงควรให้เวลากับการทำงานของมหาวิทยาลัยอย่างเต็มที่และทุ่มเทกับการพัฒนาการศึกษาเพราะเชื่อว่าคงไม่มีมนุษย์คนใดในโลกที่สามารถให้เวลาทุ่มเททำงานทั้งสองอย่างและออกมาดีในเวลาเดียวกันได้ อังคารบัวผันถ่ายภาพอาทิตย์กะไหลเงิน Peace News รายงาน